มาครับพี่น้องวันนี้ ใส่เบ็ดเหมือนเดิมครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ลุยอ่าว เหล่าอีหมันครับพี่น้อง นี่ผมใส่จากตรงนี้มา ถึงตรงนี้ก็ได้ประมาณเกือบ20หลังครับผม ตรงด้านหน้านี่เป็นอ่าวท่งปลาน้อยครับ ท่งปลาน้อยเหล่าอีหมันครับพี่น้องนี่วัดบ้านเรา เขาเจ้าใส่เบิดแล้วครับทางคุณ เป็นตะมีปลาค้าคักแต่ว่าเขาเจ้าใส่เรียบร้อยเบิดแล้ว เดี๋ยวผมก็ดีใส่ขึ้นไปนี่ครับนี่ ใส่ขึ้นไปนี่เราก็โค้งลงไปหัน ลุยต่อเลยครับพี่น้อง จักสิมีปลาบ่มีบ่หูครับบ่เคยมากเที่ยวเอาเนี่ย จวดแน่นอนครับผม นี่ครับพี่น้องตรงนี้ที่พักครับ พักตรงนี้นู่นก็เป็นอ่าวปลาน้อยครับ อ่าวท่งปลาน้อยแหละอุ้ยมันนี่ครับพระอาทิตย์กำลังจะลงแล้ว ผมก็ใส่ตามพิกัดนี่ครับตามมุมกล้องเลย ใส่โค้งมา รู้สึกว่า นาแปลงนี้มันกว้างครับผม ได้หลายหลังพอสมควรครับนี่ครับหลังที่ประมาณ30กว่าๆครับผมนี่30กว่าๆเดี๋ยวจะใส่ไปตรงนี้ครับ ใส่ไปตรงนี้แล้วก็ค่อย ใส่ขึ้นไปตรงนั้นอีกนิดนึงก็พอแล้วครับผม ได้กี่หลังก็ว่านไปครับสัก30-40หลังก็พอครับพี่น้องเพราะว่าสถานที่มัน คนใส่เยอะครับแถวนี้คนใส่เยอะก็เลยแบ่งๆกันไป มี2คนหนึ่งใส่ขึ้นไปโซนนู้นครับนู่น ใส่ขึ้นไปโซนนู้น พี่น้อง ใส่เบ็ดเสร็จแล้วครับทีนี้ก็มายามดู รอบทบทวนความจำครับผม พอใส่เสร็จมันก็ค่ำพอดีครับผม ค่ำปุ๊บก็เลยต้อง เดินดูซะหน่อยทบทวนความจำซะหน่อยว่ามันจะถูกหรือเปล่า ถ้ามันมีปลาไม่เหลือหรอกครับพี่น้อง มีปลาไม่เหลือหรอกเพราะว่า เหยื่อระดับขั้นเทพครับ เหยื่อฮวก มีหอยมาแทะแล้วโอ้ยปู เย็ดเข้ปูตัวเบลเลอร์เลย นะครับพี่น้องหมายแรกครับ ปลาพยาบาล โอ้ยปลาพยาบาลครับพี่น้อง นี่ครับปลาพยาบาล โอเคครับขอเอาอนุญาตเอาปลาพยาบาลก่อน ครับพี่น้องหมายสองครับ ตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึงครับปลาพยาบาลครับผม โอเคพี่น้อง ยกให้ดู นี่ครับ เอานี้มีแต่ปลาหมอครับพี่น้อง มีแต่ปลาหมอ เอาครับเอาตัวใหญ่กว่าเดิมอยู่ในปิ้งก็เอาพี่น้อง โอเคครับพี่น้องไม้สองครับผม นี่ครับพี่น้อง ไม้สามครับ ยังเป็นปลาหมอครับพี่น้อง นะครับ ปลาพยาบาลครับผมเอานี่ ใสก็โอเคครับปลาพยาบาลครับผม เอานี้มีแต่ปลาพยาบาลเลยครับพี่น้องโอ้ แต่ก็เอาครับพี่น้อง กินมันก็อร่อยดีเหมือนกันครับ โรยเกลือดีๆแล้วก็ปิ้งครับพี่น้อง โอเคครับผม ไม้สามนะครับจวนแน่นอน มาพี่น้องมีช่อนไม้แรกเกิดขึ้นครับผม ช่อนไม้แรกเกิดขึ้นตัวไม่ใหญ่ครับตัวไม่ใหญ่ นี่ครับ ใส่พอปุ่นครับผม ใส่พอปุ่น ใส่พอปุ่นดีครับพี่น้องไม่ใหญ่มากโอเคพี่น้อง ตอนเดินมาเมื่อกี้ก็ได้ปลาหมอไปเป็นไม้ที่สี่ครับนี่ไม้ที่ห้าครับพี่น้องไม้ที่ห้า มีปลาช่อนเกิดขึ้นครับมีปลาช่อนเกิดขึ้น ฝนก็ตกลินทรงไม่คือ เหยื่อก็หมดครับเหยื่อหมดดีมากแถวนี้ ปูก็เยอะปลาเข็งเล็กก็เยอะ สอยเหยื่อไปกินเกลี้ยงตับเลย ตัวเท่ากับเปียกนี่ครับ ปลาช่อนครับปลาช่อนเล็กโอเคครับพี่น้องขออนุญาตเอาปลาก่อน หมายนั้นก็ถูกเหมือนกันครับปลาพยาบาล เล็งเห็นแล้วปลาพยาบาลกระดึบกระดึบอยู่โอเคครับผม ปลาช่อน ตัวสีไข่ๆแหน่แต่ว่าตายไม่รู้ตายเพราะสาเหตุอะไรครับ ตายเฉยครับพี่น้องโอ้เซ็งเลย ใสงามด้วยแต่ดันตาย เข้าลึกสงสัยเข้าลึกครับเลยตายโอเคครับพี่น้อง นี่แหละมีตัวนี้แหละตัวแรกเลย พอดูกับเพื่อนนอกนั้นก็เริ่มท้อแล้วครับ กำลังใจไม่ค่อยมีแล้วครับใกล้หลังสุดท้ายแล้ว โอ้เอานี้มีแต่ปลาหมอปลาพยาบาลเล็กครับ เล็กก็ปลาช่อนเล็กเซ็งเลย โอเคครับผม สบายดียามเช้าพี่น้อง ก็ เรียบร้อยแล้วครับ ไปจวดมาละภาคเช้า ไม่เกินคาดหมายครับผม ไม่เกินกับจากที่คาดไว้ว่า มันไม่ค่อยมีปลาครับพี่น้อง ดงนี้ดงปลาพยาบาลอย่างเดียวเลยปลาพยาบาลทั้งอ่าวครับเนี่ยปลาช่อนไม่ค่อยมี มีก็มีแต่ตัวเล็กๆครับผม นี่ครับผม ได้ปลาหมอครับ ปลาเข็งครับพี่น้องโอ้ยปลาเข็งก็เลย5-6 ตัวนี่แหละครับพี่น้องย้ำเศร้า เศร้าครับเอานี่เศร้าเศร้าเศร้ามาแล้วบัดนี้ บ่คุ้มค่าหวกครับซื้อหวกมา100มายามผ้ากันต่อครับพี่น้อง มายามผ้ากันต่อ เมื่อคืนฝนตกหนักครับเมื่อคืน ฝนตกใช้ได้เลย2 วันติดต่อกันครับ นี่ครับผ้าผม มีปลาตัวบ่น้อพี่น้องแต่ว่าปูหลายนะครับเดี๋ยวพาลงไปเบิ้งปูครับพี่น้อง ครับปู ขึ้นมาคอนอยู่ปากคอแล้วครับ ออกหลายปูปูน้อย แต่ว่าปลาอย่างนี้มีบ่ให้ปลา น้ำก็เต็มลำห้วยครับพี่น้อง น้ำไหลลงมาเต็มลำห้วยเลย ไหลลงมาจากห้วยทางหนองคูน้อย นู่นครับไหลลงมาจากทางด้านโน้นครับโอเคครับพี่น้องลุยด้วยกันเลย ดูผลงานนะพี่น้อง ผลงานก็มี ไอช่อนครับประมาณ2 ตัว ไอช่อน นี่ครับ ช่อนตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้องแล้วก็มีปูครับนอกนั้นก็เป็นปูอย่างเดียวเลย ปูเพียบครับพี่น้อง ปูไป กินกับตำบักหุ่งครับคั่วกินกับตำบักหุ่ง เก็บผม ประมาณนี้ครับพี่น้องสำหรับ รายได้เช้านี้ ครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับพี่น้องเข้าบ้านดีกว่าครับ ใส่เบ็ดบอกคือครับไม่คุ้มค่าฮวกช่วยแน่นอนครับผม สวัสดีครับ